บายดีน้องปลปลาไม่จะพูดสิบคนมาแล้วเด้อนี่มาเจอครับเด็กจะกระโอยอีกหน่อยพี่น้องมื้อนี้มายามตู้ง่ายหน้าเด้อตอนนี้กำลังปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลาพกนี่กำลังปิ้งปลานี่ปิ้งปลาพี่น้องกักระสิก้อยปลากินอีกมื้อนี้มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อยังไงอยู่หน้าเด้อ Khai nó mấy cái mì bà này, ngay, biết, bạn này. Nên, biết, bạn này. Cái cháu ouais. mà khai nó mấy hay bà này Giờ này cà lăng uống dạp tuông đó kìa nó Bậc chắc trứng bởi đấy là Nam hèn tự Đó là bè Chứng bởi đấy là nam hèn Thôi nào bậc chấp rồi mình em Mà thằng chết đi ออกแน่ไห้ไงกะน้ำมันแห้งตึกน้ำปากโซ่ไหลแห้ง น้ำปักท่อแม่ว่าน้ำสองน้ำสี่หรือหรือเล่ Nhái nát luôn phát triển chốt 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 pha chốt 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 chốt

ว้้าเก็บนี่ยปาเนี่ยาตัเนี่ยเนี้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 ยเนื้อเฮยไปเก็บเก็บ่ยแน่ไปสิเก็บปลาช่ยแน่พี่น้องปลาดับโล่ปลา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 ปอาปลาข่ก็เถื่อปากี่หาเขบเห็นเนาะน้ตกใ่ห้องเวอกไหก้อนมาเ่น ไละลกอนเไฟฟาแ้พงปลาปุกพี่น้องชิงดีขาดบได้ชิงทีขาดบได้คือมาล่องแจ้เสือครับเสือต้องขาดมนบ่นยังไงแม่ไหมใช่ไหเอกวาคำใหญ่นี่คำใหญ่นี่

อมาลูกมามามมาลูกเดียวเล่นนานเลยนะฮะมันลต้าี่คำ้งหญ่คยเพชรเพชรเพชรเชเพชรแบบนี้แหะปลาโคน้าปลเทดเฮ้ยปีหน้า้วบ่นี่แบบนี้บนดไปเห็นตันาาคักก้อยปลาซิวด้วพี่น้องเดุ้ดสุดกจะมเครื่องเขาันล่ะ